นี้มากับคุณลุงสโนว์นะคะพ่ออุ้ยสโนว์
ใส่รองเท้าหรือยัง
ที่นี่คลิปก่อนตีเคยมาแล้วนะ
อยากจะไปวิ่งเล่น
มาคนเดียวนะคะ เอาเจ้าเอดิสันมารถ Suzuki Celerio แต่ว่าวันนี้เรามากับ Suzuki APV คันขาวของเรา
อันนี้เป็นมุ้งใส่ประตูนะครับ มุ้งขนาดใหญ่ ปกติเขาจะบอกว่ามุ้งสำหรับใส่ประตูรถ6ล้อ10ล้อนะครับ แต่ว่าเนี่ย อันนี้เป็นรถตู้ Suzuki APV นะครับ ประตูนี้ค่อนข้างใหญ่นะ ก็ใช้มุ้งตัวนี้ได้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมใช้มุ้งตัวนี้แหละในการสวมเข้ากับรถเก๋งด้านหน้านะ มันจะยาวๆนะครับ แต่ว่ามุ้งตัวนี้ก็สวมเข้าได้สบายๆ แล้วเนื้อผ้าเขาก็ดีนะฮะนี่ ยืดได้นิดหน่อย แล้วก็แมลงยุงไม่เข้าแน่นอน ลมผ่านได้ นี่ก็ส่งเข้าไปเลย นี่อันนี้แล้วก็ใส่มุ้งนะครับ สองฝั่งตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นผ้าเต็นท์ขนาดเมตรกว่านะครับ เป็นการคุมบังข้างหน้าเลยเนาะ ตัวนี้ก็เป็นที่นอนนะครับ อันนี้พับเบาะเรียบยาวเลยนะครับ ตรงนี้ก็แต่ก่อนเป็นคาร์ซีทเนาะ ตอนนี้ไม่ได้ใส่แล้วก็พับลงมา มันก็จะเรียบแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะยาวๆแบบนี้เลย